เรื่องหนึ่งตอนนี้เขามีการ ฟ้องหมอดูคนดังแล้ว
นี่ไง
เรากลัวไหมคะว่าเหมือนเราก็อาจจะมีอะไรที่โดนถูกแอบอ้างหรืออะไรใด
ก็มีหลายๆคนหญิงเห็นในข่าวอะนะคะก็มีคนมาเล่าให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ยังไม่ได้เห็นแบบหลักฐานอะไรที่มันสามารถเอาไปทำอะไรต่อได้ส่วนคือเอาจริงๆใน part ของหญิงอะ อย่างมากสุดหญิงก็มีแค่ถามว่าแบบไปวันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนถามคิวกันอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ค่อยได้พิมพ์ส่งอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งเฉพาะเสียงไว้ก็อาจจะมีแค่เรื่องแบบ มันมีช่วงแค่สุขภาพพี่ตุลอะไรเงี้ยแบบว่าไปวิ่งแล้วก็เกิดแบบว่าภาวะที่ปัสสาวะเป็นเลือดมีอาจจะเกิด ไตเฉียบพลันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นเราก็อยากต้องการที่พึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบแบบช่วยส่งรูปพระพิฆเนศช่วยส่งอะไรให้เราได้ไหมสวดให้เราได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีแค่นั้นอะไรเงี้ยก็เลยเรายังไม่ได้ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ข้อมูลล่าสุด
ข้อมูลที่หลายๆคนที่เจอเยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบตกใจเหมือนกันนะคะแบบเราเองเราก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าตกใจในสิ่งที่ได้ยินตกใจในสิ่งที่เห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างกับเคสพี่นุ่นที่โดนออกมาค่ะพี่หญิงว่า
ที่ใครนะคะ
มันพี่นุ่นวรนุชมันเกินกว่าสิ่งที่เขาถูกแอบอ้าง
ค่ะ อืมอืมหญิงว่าหญิงก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า บางทีเวลาที่เราต้องการที่พึ่งอะค่ะ เราก็ไว้ใจมากๆเลยนะหญิงเชื่อว่าแบบเวลาหญิงไม่ได้พูดในเคสเฉพาะอาจารย์ท่านนี้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราต้องการที่พึ่งทางใจเพราะว่าเรา
คนฟัง
คนฟังเนี่ยเราให้ความเชื่อมั่น ว่าเขาจะไม่เปิดเผยความลับนี้ไม่ว่าไม่ต้องเป็นหมอดูก็ได้เป็นเพื่อนเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนพอเรารับมาว่าสิ่งที่เรา อยากให้เก็บเอาไว้มันได้ถูกเปิดเผยไปที่อื่นอะไรเงี้ยมันมีความผิดหวังอยู่มันมีความรู้สึกว่าแบบ ตกใจอะสำหรับเราเราตกใจอะไรเงี้ย
ๆแต่ตัวเรายังไม่มีใครมาบอกข้อมูลเราใช่ไหมว่าเหมือนแบบโดนเหมือนคนอื่นๆที่มี
ใช่ ใช่ คือส่วนใหญ่ก็มีแค่ว่าเขาแคปนะเขาแคปให้ดูว่าแบบคุยอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าใน part ของหญิงอะหลายๆคนเลยค่ะใช่แล้วของใน
ของเราอะเหรอ
part ของหญิงที่เท่าที่เราไปย้อนดูของเราเองอะหญิงไม่ค่อยมีอะไรเลยอะคือหญิงมีแค่แบบ ช่วงนี้อยากจะเข้าไปไหว้นะคะอยู่ไหมว่างไหมขอเข้าไปแบบ5 โมงเย็นนะคะอะไรเงี้ยคือหญิงไม่ค่อยได้มีข้อมูลอะไรอาจจะ ความโชคดีของหญิงหญิงไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องของหญิงกับใครด้วยแหละคือหญิงเป็นคนแบบว่า เวลาไปดูเนี่ยก็จะดูแค่ว่าสมมติมีงานนี้เข้ามาทำดีไหม ทำธุรกิจกับคนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นเวอย่างนั้นมากกว่า
ก็คือเหมือนเป็นการปรึกษากันมากกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วในเคสอื่นที่เราได้ยินมามันรุนแรงกว่าเราเทียบเท่าพี่นุ่นไหมอ่ะ
อืม โอ้ ไม่นะคะก็ อันที่เป็นข่าวน่าจะโหดสุดแล้วค่ะ
แต่ในภาคของหญิงก็ไม่ได้กระทบมากก็ไม่ได้ดำเนินคดีนะ
ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะใช่แต่
อืม
ก็มีคนพูดอยู่ว่าแบบ ทำไหมหรือว่าต้องทำอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าหญิงมีทนายที่หญิงปรึกษาอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเวลาเราจะเซ็นสัญญางานหรืออะไรเงี้ยจะมีทนายที่ทำสัญญาให้เราอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันจะมีอะไรที่เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นจุดที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะรุนแรงอะไรอย่างนั้นใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีข้อมูลที่จะไปทำอะไรเขาในทางกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมัน
กระทบความเสียหายมาก
ณวันนี้เรายังศรัทธาหรือยังพูดคุยกับเขา
ก็ยังไม่ ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเลย
อย่างพอมันเป็นข่าวอย่างนี้หลายคนต้องถามว่าเขาแม่นแค่ไหนถึงในสิ่งที่มันผ่านมาที่เราได้ถามไปแล้วมัน
อื มก็มีบางอันก็สำหรับหญิงก็บางอันก็ อะไรที่เคยถามบางครั้งมันก็ไม่เกิดขึ้นก็มีนะ
อ่า
หรือเกิดขึ้นก็มีอะไรเงี้ยคือหญิงว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ
ความเชื่อ
ความเชื่อด้วยค่ะแต่ถามว่าเรื่องของความศรัทธาในพระพิฆเนศหรือความศรัทธาในองค์
อืม
เราก็ยังมีนะคะแต่ว่าในตัวบุคคลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คงดูเป็นเคส by เคสไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคุณหญิงหลังจากนี้ไปถ้าจะดูหมอดูมันกังวลไหมเพราะว่าเคสมันดูแบบปีนี้มันติดกันแล้วฉันจะต้องมีที่พึ่งทางใจ
เอาจริงๆนะตอนเนี้ยไม่ดูเลยตอนนี้รู้สึกว่าเชื่อในเรื่องของ
เออ
force energy บางอย่างเชื่อในเรื่องของ พลังงานของจักรวาลบางอย่างถ้าเราแบบตั้งมั่นเราตั้งใจเรา ช่วงนี้มั่นใจเชื่อในเรื่องของ manifest มากกว่าเรื่องของการตั้งว่าแบบเราอยากจะทำอะไรมี goal ในชีวิตอะไรยังไงอะไรเงี้ยหญิงตอนนี้เริ่มหันมาเชื่อตัวเองมากขึ้น
ช่วยตัวเองก็คือดำเนินชีวิตถ้าฉันดำเนิน
ใช
เต็ม่ที่กับมัน
ใช่เหมือนหญิงเชื่อว่าแบบถ้าเรามุ่งมั่นหรือต้องการทำอะไรให้ดีเดี๋ยวจักรวาลเขาจะจัดสรรให้เราเองแหละอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเนี้ย
ไม่
สินค้าเราตั้งใจทำให้ดี
อ่า
จักรวาลก็จัดสรรให้เราได้มารับรางวัลอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วนั้นเราก็ณวันนี้ก็เหมือนกับกลับมาเชื่อตัวเองมากขึ้นค่ะ
ที่จักรวาลเห็น
ใช่จักรวาลเขาจัดสรรให้เราแล้ว
นี่เรามา เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่หญิงถ่ายรูป
อินเสิร์ตกัน
อ๋อลืม
พิเศษ
พี่หญิงขอสัมภาษณ์หน่อยดิ
ได้จ้ะ ว่าละว่าละ
ถามละครแล้วเรายืนสวยทั้งเรื่องคนอื่นเขาวิ่งกันทั้งเรื่องเรายืนอยู่แค่เนี้ย
อย่างนี้
อยู่แค่เนี้ย
ฉันคิดว่าเธอ
ไม่ไปไหนอยู่แค่เนี้ย